วันนี้นะครับผมก็อยู่กับลำโพงของ PR 3 รุ่นนะครับผมที่เป็นยอดนิยมที่ใช้งานกันนะครับผม เรามาดูแต่ละรุ่นกันนะครับว่าสเปคเป็นยังไงนะตัวนี้เป็นโครงหล่อนะครับ 18 นิ้วไว้4นะฮะตัวนี้โครงสร้างแม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับผมก็จะเป็นโครงสีส้มที่เราเคยเห็นกันนะครับตัวนี้ก็เสียงดีนะครับอัดเบสนี่แน่นๆเนิบๆเลยตู้ปิดตู้เปิดก็ใส่ลงไปนะครับผมตัวนี้ราคาตัวหนึ่งอยู่ที่ 3,750 บาทนะสำหรับตัว PR แม่เหล็ก 40 รุ่นนี้ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ร้าน Hippo นะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัว PR เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวแม่เหล็ก 40 เหมือนกันนะครับแต่จะเป็นโครงสร้างโครงหล่อประมาณนี้นะครับผม นี่จะต่างจากตัวสีส้มนะครับผมโครงสร้างจะประมาณนี้นะครับผม กระดาษนะครับมีความหนานะครับแข็งแรงนะครับผมตัวนี้มันจะมาเป็นรุ่นใหม่นะครับแม่เหล็ก 40 นะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็ราคาเท่ากันนะครับกับตัวสีส้ม 3,750 บาทนะครับใครที่สนใจก็สั่งได้นะครับถ้าใครชอบสเปคซีรีส์รุ่นนี้นะครับผม PR นะครับตัวแม่เหล็ก 40 นะครับผมอีกหนึ่งรุ่นนะครับตัวต่อมาครับผมก็รองลงมาจากตัวแม่เหล็ก 40 ก็จะเป็นตัวแม่เหล็ก 30 นะครับผมซึ่งตัวแม่เหล็ก 30 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไว้4เหมือนกันนะครับโครงสีส้มนะครับแม่เหล็กก็จะเล็กลงนะครับผมกระดาษก็จะประมาณนี้นะครับผมตัวนี้อยู่แค่ 3,350 บาทนะครับใครที่สนใจนะครับผมตัวดอกลำโพงทั้ง3รุ่นนี้ที่ผมนำมารีวิวให้พี่ได้ชมกันนะครับไปใส่ตู้ลำโพงของท่านนะครับก็เลือกซื้อชมกันได้นะครับใครที่เข้ามาชมแล้วก็แชร์กดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ